กาญจนบุรี ปรากฏการณ์น้ำเขื่อนวชิราลงกรณเปลี่ยนสี คาด เจ็ด วันกลับสู่สภาวะปกติ ความคืบหน้ากรณีปรากฏการณ์น้ำเปลี่ยนสี สาเหตุเกิดจากสภาพอากาศหนาว เนื่องด้วยอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว และมีลมกรรโชกแรง ทำให้เกิดปรากฏการณ์การพลิกกลับของชั้นน้ำในเขื่อนวชิราลงกรณ อีกทั้งมีสภาพขุ่น เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งผู้บริหารเขื่อนวชิราลงกรณได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายธนภัทร ฉัตรสุวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ พร้อมด้วยนายวีรพล สารพจน์ หัวหน้ากองเดินเครื่อง เขื่อนวชิราลงกรณ นายรักษิต ต้วมศรี หัวหน้ากองบำรุงรักษาโยธาเขื่อนวชิราลงกรณ พร้อมผู้ปฏิบัติงานเขื่อนวชิราลงกรณ ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบปรากฏการณ์น้ำในเขื่อน ที่เกิดการเปลี่ยนสีอีกครั้งหนึ่ง จากการตรวจสอบล่าสุดพบว่า น้ำในอ่างเก็บน้ำมีสภาพใสขึ้น จากเดิมมีความขุ่นตั้งแต่บริเวณสันเขื่อนไปประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตร แต่ปัจจุบันมีความขุ่นลดลง เหลือเพียงระยะจากสันเขื่อนไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร โดยยังไม่มีผลกระทบกับกระชังปลาในอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ ส่วนผู้เลี้ยงเองก็มีประสบการณ์จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงได้มีการเตรียมการรับมือสถานการณ์ดังกล่าวไว้แล้ว เช่น เตรียมเครื่องเพิ่มออกซิเจน เตรียมแผนการโยกย้ายกระชังไปยังตำแหน่งที่ไม่เกิดปัญหา หรือการจัดกระชังให้โล่ง เพื่อให้เกิดการถ่ายเทของน้ำและออกซิเจนได้ดียิ่งขึ้น เป็นต้น ส่วนเรื่องการบริโภคหรือจับปลาไปขาย ยังสามารถขายและบริโภคได้ตามปกติ โดยไม่เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค สำหรับผลกระทบของประชาชนด้านท้ายน้ำ กฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณ ได้ประสานงานแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้รับทราบ โดยผู้นำกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชัง แจ้งว่าไม่มีผลกระทบกับการเลี้ยงปลา อย่างไรก็ตาม อาจจะมีผลกระทบกับระบบผลิตน้ำประปา ที่อาจต้องเฝ้าระวังมาตรฐานการผลิตอย่างใกล้ชิด เนื่องจากน้ำมีความขุ่นมากขึ้น จึงขอให้ดูแลเรื่องระบบการกรอง หรือเติมคลอรีนเพิ่มขึ้น คาดว่าเหตุการณ์จะกลับมาสู่สภาวะปกติภายใน เจ็ด วัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ โดยเขื่อนวชิราลงกรณจะติดตามปรากฏการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิด เพื่อแจ้งข้อมูลให้ประชาชนรับทราบต่อไป อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์ดังกล่าวเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบัน เขื่อนวชิราลงกรณ ข้อมูลน้ำในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ น ระดับน้ำเหนือเขื่อน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่แปด เมตร รทก มีปริมาณน้ำกักเก็บในอ่างเก็บน้ำ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขื่อนวชิราลงกรณระบายน้ำวันละ เก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ตามความต้องการของกรมชลประทาน เพื่อบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำต่อไป
สถานการณ์ปัจจุบัน น้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ มีความขุ่นนะครับ ซึ่งเกิดจากเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ เมื่ออุณหภูมิ เกิดความแตกต่างนะครับ ระหว่างบนผิวน้ำกับชั้นล่างนะครับ ก็จะทำให้มีการพลิกกลับ เขาเรียกว่าปรากฏการณ์น้ำพลิกกลับ ก็คือน้ำที่มีความเย็นนะครับ จะมีความหนาแน่นของน้ำเนี่ย มากกว่าข้างชั้นล่างนะครับ ก็จะเกิดการพลิกกลับ จาก ผิวน้ำชั้นบนลงไปอยู่ชั้นล่าง ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขุ่นนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นที่เขื่อนวชิราลงกรณ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ เป็นบริเวณกว้างประมาณจากวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ห่างจากสันเขื่อนไปประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรนะครับ แต่วันนี้ได้มีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ปรากฏการณ์น้ำขุ่นนั้นได้ลดลงเหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ จากสันเขื่อนไปจนทางเหนือน้ำนะครับ เหลือประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์น้ำขุ่นดังกล่าวนั้นนะครับ จะไม่ส่งผลกระทบกับ กระชังปลาที่มีการ เลี้ยงปลาอยู่บนอ่างเก็บน้ำซึ่งห่างจากเขื่อนไปมากกว่า หก กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง การขุ่นของน้ำนั้นจะไม่ส่งผลให้กับปลาตายนะครับ ในปีนี้ยังไม่เกิดผลนะครับ ยังไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดนะครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา หรือวาริน รายงาน